สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตึ๊กตั๊ก มักจก มื้อนี้ได้ของเล่นใหม่มาครับ นะ ของเล่นชิ้นใหม่เพิ่งมาถึง เปิดดู ว่าเขาประกอบทางไหนนะพี่น้อง ดูก่อนดูก่อน เห็นเขาบอกว่าตัวนี้มัน เล่นดีนะ สิดีปานใดดีประกันใด ขอดูก่อน มันมาวิธีใดกันก่อน มันเป็นสปริงแบบไหนวะมันมีทั้งหน้าทั้งหลังบ่เนี่ยเดี๋ยว ทั้งหน้า เดี๋ยวนะ ก็ มันต้องเอาตัวนี้ไปทั้งหน้าหน่อยเนาะ เห็นปะ
นี่ลูกศร
เห็นปะ ทั้งหน้าบัดทั้งนี้มีซ้ายขวาบ่ อ๋ออันนี้ที่รองเข่าครับ ที่รองเข่า เดี๋ยวนะ ตัวนี้มีอันนี้คือ L ซ้าย R ขวา น่าจะประมาณนี้นะ ตัวนี้ไปทางหน้าครับ อ๋อ มันเป็นจังซี่ฮู้แล้วฮู้แล้ว คือว่า มันมีปุ่มเขาจะกดเข้าไปปั๊บนะ ตกลงปั๊บโอเค แม่นบ่วะ อ๋อ เออมันกลับคืนอยู่ กลับคืนอยู่มันกลับคืนอยู่
มีว่ากลับคืนหม้องใดอีกหรือว่าอีกอะ
เดี๋ยว ลองมาครับเขาว่าเล่นดีก็เล่นดีไปโอ้โหนะ มันคือเขาอะ
เฮ็ดแฮงหลายบ่ได้เล่น
ฮะ มันแม่นบ่ ขวา จังซี่บ่ จังซี่บ่
<laughs>
สาธิตท่องจันทร์บ่พี่น้อง สาธิต ทองจันทร์ แม่นบ่วะ เขาก็ต้องไปอันนี้ล่ะจับจริงอะไรมั้ง เห็นบ่
อืม
มันแม่นบ่มันกลับขึ้นอีหลีบ่ เออว่ะโอเคว่ะ
เจ้าแม่นบ่แม่น
โอ้ดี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 
คืออยู่
คือว่า
คืออยู่คืออยู่
มันไหนใช่ไหม มันดันเขากลับขึ้นมา ว่า
ฮะ
โอเค ใช้ได้ใช้ได้ ลองมา
โอ้บ่
ฮะ390พี่น้อง
ซื้อได้จากไสนี่
สั่งจากอินเทอร์เน็ต ตัวเก่ามันเท่าไหร่วะตัวเก่ามัน2หล่อนะ ตัว2หล่อ รวมกลางทอง ประมาณนี้เดี๋ยว ใส่ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ต้นใหญ่อยู่บ่เนี่ย
เนี่ย
ใส่ฟิวแล้ววะ โอเค สวยต้นนี้งามดีเนาะ
อืม
มันบ่ เฮ้ยอาไปถือตัวไหนมั้งอา ตัวเก่าพูด200ทั้งหมดเห็นบ่ รถเห็นบ่ เอามาเปรียบเทียบบ้าง ตัวนั้นมันบ่มีสปริงนะ ตัวนี้นี่ ตัวนี้จริง แต่ว่าก็เล่นดีคนละอย่าง
อันใดดีกว่ากันนี่
ตัวนี้สำหรับคนเล่นไม่ดีตัวนี้
อืม
เพื่อมันดันเขากลับขึ้นนะ ตัวนี้แต่ตัวนี้มันต้อง ดึงเจ้าของกลับขึ้นมา ตัวนี้แต่ก็ดี สุดยอด โอเคเดี๋ยวเย็นๆจัดชุดใหญ่ สวัสดีครับ